นี่ก่อนเบรกเรามาประชาสัมพันธ์เป็นความรู้กันสักนิดพี่จุ
ค่ะ ค่ะเป็นสิ่งดีๆค่ะ
นี่คิดอยู่ตั้งนานแล้วนี่หนุ่ยยันไว้เรียนต่อปอโทปอเอก
อ๋อ
ซึ่งก็ได้โตจนจบนะแต่ว่า
ได้เรียนต่อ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 เลยนะ
โถตอง ต่อคือโถตองแต่ก่อนแล้วก็เอกดุม ไอ้ได้รู้ไหม
อะไรคะ
โถตองตองโตเอกดุมอุ้มเด็กแต่ก่อนซึ่งนี่ว่าอีไปเรียนแล้วเรียนจริงเรียนจังเรียนที่นิด้าค่ะ
อ๋อ เรียนที่ไหนคะเรียนที่ไหนคะ โอ้ยนี่ก็มาต้านเลย
มาท่านเด็กไทยนี่ที่บอกให้ว่าคนกรมประชาสัมพันธ์เรานั้นพี่น้องจบจากสถาบันนี้นิด้ามากมายเป็นคนืมีคุณภาพนี่หนุ่ยแรงจริงจังเลยนะตันฟังให้ดี
มาต้าน ค่ะ อ ม ค่ะ ทันหน้ากันเลยค่ะจริงจังกัน
รู้ไหมว่าพ่อ NBT NAKHON SI THAMMARAT พ่อทัศนีเรื่องฮิรันของเราฐานก็จบป.โทจากนิด้ารุ่นที่ 16แล้วก็ข่าวฟากนะคะนี่เป็นข่าวฟากเลยจากศิษย์เก่ารุ่นที่26คือใครรู้ไหมพ่อเราวันศิษย์เก่ารุ่นที่16ศิษย์เก่ารุ่นที่26ล่าสุดคือพี่นฤทธิ์จิตพงศ์ผู้สื่อข่าวสวทนครศรีธรรมราชก็บอกว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเลยสองฐานนี้ก็ฝาก
ฮัน โอ้ ค่ะ ใครคะน้อง ค่ะ ห่างกันกี่ปีก็
ให้อย่าแลกถึงอายุตานี่ศิษย์เก่านิด้าเขาฝากมาค่ะสองฐานนี้ก็คือนิด้าสุราษฎร์ธานีค่ะพี่น้องเปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทรุ่นที่ 30หลักสูตรปริญญาโทคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตบริหารศาสตร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สั้นๆย่อๆนิด้าเปิดรับตอนไหนเปิดรับตั้งแต่ตอนนี้จนถึงวันที่6สิงหาคม63เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์ที่มากความสามารถใครที่สนใจนะพี่จุเขาบอกว่าสมัครออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของ
ค่ะ ค่ะ
entrance.nida.ac.th หรือว่าขออนุญาตให้เบอร์คุณจินตนาผู้ที่จะประสานนะคะเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
0818493527 แล้วก็ 0653544546 สำหรับหลักสูตรป.โทของนิด้าเนี่ยเขาบอกว่าเปิดการเรียนการสอนแห่งเดียวในภาคใต้ก็คือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ่า
อยากไปเรียนแล้ว
สนใจก็ไปสมัครกันได้ค่ะซึ่งเราสองคนเองก็อยากเรียนแต่ว่ายังขาดทุนทรัพย์กันอยู่
นั่นแหละเรามัวแต่
<laughs> เราสมัครกันนี่เราก็ดีเราสมัครคนตรง
เราเรียนโทตองท้องโตเอกดุ้มอุ้มเด็กกันอยู่แล้วก็จะไปเรียนนิด้า
อ่า ใช่ค่ะ
นะคะไปกันได้
เรารับสมัครคนตรงกันอยู่นะคะกับติดต่อกันมาได้หลังไมค์นะคะ
ใช่ค่ะ